สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ขั้นเทพส่งขุนพลมาไม่ดี จึงถูกขยี้ทุกกระดาน จะเป็นยังไงครับขั้นเทพวันนี้จัดฝีมือมาต้อนรับ มือปราบจากที่ราบสูงนะครับ วันนี้มา 100% นะครับ มือปราบจากที่ราบสูง มาหลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้มาอีกครั้ง กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ ใครจะสามารถขึ้นนำก่อนนะครับ ขั้นเทพส่งผู้เล่นเรตติ้ง 1411 นะครับ มารับมือ กับมือปราบวันนี้นะครับ แวบๆก็จะ ห้ำหั่นกันแล้วนะครับ นี่สมมือปราบนะครับ ท่านี้ถ้ากินก็จบแล้วนะครับนี่ มือปราบโอ้เผลอไป แลกตัวอื่นก่อนนะครับ ไปแลกตัวอื่นก่อนก็ยังไงก็คงจะกินสามนะครับ แต่ว่าลงทุนมากหน่อยครับ ครับ แลกกินสามก็ได้เปรียบทันทีครับ ครับ ได้เปรียบนะครับ เพราะว่าได้เปรียบ ที่มีฮอตนะครับ มาเท่ากันนะครับ แต่ว่า มือปราบมีฮอตนะครับ ไล่เข้ามุม เข้าไม่เข้า ไล่เข้ามุมไปแล้วก็ จะหมด ช่องทางเดินไปเรื่อยนะครับ ยังให้กินฟรีอีก โอ้โห ครับ <coughs> ขึ้นนำแล้วครับ มือปราบขึ้นนำ 1-0 ครับ ไปกระดานที่2เลยนะครับ กระดานที่1นั้นอย่างง่ายดายนะครับ มือปราบจากที่ราบสูงนะครับ กระดานที่2จะเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจมหาเก้าโดยตลอดนะครับ คราวนี้อีกเช่นเคยก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดีครับ มือปราบไปได้สวย นี่ครับ สกัดไว้สกัดไว้เลยนะครับ ไม่ให้มา ละแค่ละคายหรือว่ามา เครื่องนะพูดง่ายๆนะครับ <laughs> ก็ เป็นไงครับ แลกไหม ขั้นเทพแรกนะครับ ดูดีนิดหนึ่งขั้นเทพนะครับ แรกอีกนะครับขั้นเทพแรก มือปราบจะต้องหาทางเข้า หาทางเข้าฮอตให้เร็วนะครับเพราะอันตราย อยู่ในจุดอันตรายนะครับถ้าเข้าฮอตได้ก็โอเค เข้าฮอตได้แล้วครับ สกัดไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ขั้นเทพเข้าฮอตตัวที่2ได้ง่ายๆนะไม่ให้เข้านะครับ มา เข้ากินเลยครับฮอต ขั้นเทพอ้าวขั้นเทพฆ่าตัวตายง่ายเกินไปนะครับถูก โยนให้กินแล้วก็กิน2ฆ่าฮอตด้วยนะครับจบนะครับกระดานที่2นะครับ มือปราบขึ้นนำ 2-0 ครับ มาสู่กระดานที่3นะครับส่งมือมาไม่ดีนะครับ ก็ถูกมือปราบไล่ขยี้ได้นะครับไปแล้ว2กระดานแล้วครับ กระดานที่3จะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เล่นตามความสามารถนะครับ มือปราบจะไม่หย่อนมือหรือว่า ซูเอียให้นะครับไม่มีนะครับเล่นกันแบบสุดฝีมือ แมตช์นี้เล่น5กระดานครับ แมตช์นี้เล่น5กระดาน โอ้โห ลุกเลยนะครับมือปราบไม่ได้ กลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ จะเข้าฮอตก่อนอีกต่างหากนะ ก็คงจะ รอเพื่อจะแลก กิน2แต่ว่าก็ไม่ได้กิน2นะครับก็ยังเสียเปรียบอยู่สำหรับหมากฮอตขั้นเทพนะครับ นะครับ แลกนะฮะ โยนให้กิน กิน2ก็ถูกกินคืนอยู่ดีนะครับก็ทำให้หมาก เสียเปรียบนะครับ เนี่ยครับเข้าฮอตแล้วทำไงคราวนี้สำหรับ แน่โดนฆ่าฮอตแล้วนะครับสำหรับขั้นเทพนะครับ มือปราบขึ้นนำห่าง 3-0 มาสู่กระดานที่4 นี่ครับ ขั้นเทพ เป็นคนเลือกเองนะครับขั้นเทพจัดไว้ว่า มือระดับไหนเหมาะสม นะครับกับมือปราบก็จัดผู้เล่นมา อาจจะเป็นการประมาทด้วยนะครับ จัดผู้เล่นมาอย่างนี้ก็โดนขยี้นะครับ ขึ้นนำอย่างนี้เท่ากับโดนขยี้แล้วนะครับ ดูนะครับมือปราบเล่นได้ สุดยอดนะครับ นะครับ ดูนะครับมือปราบโยนให้กินนะครับแล้วก็กิน2คืน นะครับก็ได้เปรียบมากนะครับ โอ้โหนะครับ ขั้นเทพยอมนะครับขั้นเทพยอมแพ้นะครับมือปราบนำโด่ง 4-0 ครับ กระดานที่5กระดานสุดท้าย จัดผู้เล่นมาไม่เหมาะสมแล้วครับ สำหรับขั้นเทพ นะครับให้มือปราบ เล่นได้อย่างสบายสบายมือ มาเป็นไงครับ4กระดาน ผ่านไปแล้วนะมือปราบกินเรียบนะครับกระดานที่5เป็นยังไงขั้นเทพจะตีตื้นคืนได้สักกระดานไหมครับ ดูนะครับ ครับ ยิ่งดูยิ่งมืดมนสำหรับหมากฮอสขั้นเทพนะครับ จัดฝีมือมาไม่ดี นั่นนะครับทำไงดี ขั้นเทพ ครับ ดูดิครับมือปราบนี่ รัดกุมมาก ถึงจะชนะมาแล้ว 4-0 ก็ยังจะไม่ยอม ลดลาวาศอกนะครับ ลองดูนะครับ เปิด ให้เขา แลก เปิดแล้วนะครับ ขวัญเทพแลกให้กิน2แล้วกิน2เข้าฮอตสำหรับขวัญเทพนะครับ แต่ว่าอนาคตฮอตเป็นยังไงนะครับ อนาคตฮอตกินแค่นี้นะครับ โดนนะครับ โดนแลก กินทั้งข้างฮอตด้วยนะครับ แล้วแบบนี้ก็แพ้เรียบวุฒเลยครับคราวนี้นะครับ จบกระดาน มือปราบชนะขาดลอย 5-0 ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ